สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตามครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับมา ชมครับ น้ำตกเหวสุวัต ณ อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ครับ นี่ก็เป็นทางลงนะครับ ค่อนข้างที่จะชันมากครับ ไม่ค่อนข้างนะครับ แบบชันแบบหนักเอาการเลยครับ นักท่องเที่ยวบางท่านเนี่ย โอ้ถึงกับต้องพักระหว่างการเดินลงไปนะครับ เหนื่อยทั้งขึ้นทั้งลงครับ เหนื่อยก็ต้องยอมนะครับ เพราะว่า เพื่อเป็นการ ใกล้ชิดกับน้ำตกนะครับ ต้องยอมเหนื่อยนะครับ ยังไงก็ต้องลงต้องขึ้นต้องลงนะครับ
น้องทำไมมัน
ช่วงนี้ก็เป็นหน้าแล้งนะครับ น้ำอาจจะไม่เยอะนะครับ
หนิงรอหนิงรอ
นักท่องเที่ยวก็ มีพอสมควรนะครับ สังเกตนะครับบางท่านเนี่ยโดยเฉพาะ เด็กเล็กผู้สูงอายุเนี่ย ถึงกับหมดแรงต้องพักเลยครับ แต่อย่างว่านะครับ เพื่อใกล้ชิด กับธรรมชาติให้มากที่สุดครับ เราก็ต้องยอมนะครับ นี่นะฮะคุณพี่คนนี้ก็โอ้โห ต้องซาว รั้วมาขึ้นมาแล้วครับ มุมนี้ก็เป็นมุมเดินขึ้นครับ อันนี้ นักท่องเที่ยวก็ ขึ้นจากน้ำตกนะครับ ยังไงเดี๋ยวเราลงไปชมน้ำตกเหวสุวัต พร้อมๆกันนะครับ ไปเลยครับผม นี่ก็ เราก็มาถึงน้ำตกแล้วนะครับ แต่ยังไงเดี๋ยวผมขออนุญาตไม่บรรยายนะครับ เพื่อให้ท่านผู้ชม ได้ อินกับธรรมชาติให้มากที่สุดครับ สำหรับท่านที่กำลังจะเดินทางมาเที่ยว น้ำตกแห่งนี้นะครับ ก็น่าจะเป็นประโยชน์ สำหรับท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้แล้วนะครับ ขอขอบพระคุณ ติดตามทุกท่านนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็ กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้ทำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบพระคุณหลายๆครับผม สวัสดีครับ